ขนาดห้าคูณห้า ขนาดเล็กกระจิตเล็ก ธรรมดา ต่อมา เจ็ดคูณหกหรือหกคูณเจ็ดก็ได้ ขนาดก็จะกว้างขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นแนวยาวด้วย ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อมาสิบคูณสิบ เกือบนานที่สุด นี่ ขนาดประมาณนี้ ห้องอาบน้ำ ห้องครัว ห้องเก็บของ สำหรับคนมีเวลาว่าง นี่ เก็บของอะไรก็ตาม ที่นอนดูดาว ต่อมาขนาด ยี่สิบคูณสามสิบหรือสามสิบคูณยี่สิบ นี่คือ สิ่งที่ใช้เวลานานที่สุดสำหรับผม นี่ มี จิ้งจอกสี่ตัว ที่นอนสาม ที่เอนชานชุดเกราะ แล้วมามุงอะไรกันตรงนี้นี่ เศษไก่ เพื่อนบ้านผม แล้วก็ สนามยิงปืน สนามยิงธนู แล้วก็ที่ปรุงยา ที่นอนเหมือนเดิม